ก่อนจะไปรับชมคลิปผมช่วยฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ช่องผมทีนะครับ กดเถอะพี่หรือว่าผมขอมันไม่ยากหรอกไอ้กดไลค์เนี่ยกดให้ผมเถอะ
แครี่มึงยิงดิเอ้ยควายโง่ไอ้เหี้ย
เออ มึงโง่อะบอกมึงอะโง่
เนี่ย ควายรอเหี้ยอะไรอ่ะรอร้านเขา
ครับ นั่นแหละครับ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อต้นคลิปนะทุกคนว่าทีมผมแม่งเป็นเหี้ยอะไรกันก็ไม่รู้แม่งวุ่นวายชิบหายเลยทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่มันจะมาเกิดความวุ่นวายไปพวกนี้นะทุกคน ผมจะย้อนให้ดูก่อนหน้านั้นนะทุกคนว่ามันมีเหตุการณ์เชี่ยอะไรเข้ามา
ทีมงานเปิดภาพเลยครับ
แล้วมึงไปเอา buff เพื่อนมาอ่ะไอ้เหี้ยโคตรหลอนมึงอ่ะ
แล้วเป็นควยอะไรอะเสือกที่อะไรอะ
แต่เอา buff เขาไหม
โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าก่อนหน้านี้นะว่าทำไมเขาถึงมาด่ากันตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ทีมงานผมย้อนภาพไปก่อนนะทุกคน ย้อนภาพไปก่อนหน้านั้นหน่อยทีมงาน โอเค เดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่แรกเลยนะทุกคน เริ่มเกมมาผมก็ได้ทำการฟาร์มปกตินะทุกคน แล้วก็เหมือนยังจะไม่มีอะไรนะ ผมก็เหมือนจะเป็นคนที่แบกเพื่อร่วมทีมนะทุกคน เพราะว่าสกอร์ผมดีมากๆ ผมก็ได้ทำการฟาร์มมาเรื่อยๆ แล้วจนผมตายใน fight fight หนึ่งนะทุกคน fight นั้นดูเหมือนว่าผมจะสู้เขาไม่ไหวแล้วผมจะเข้าพลาดเองแล้วผมก็ได้ตายลงไปนะทุกคน แล้วเหมือน บัฟฟ้าของผมอ่ะมันจะเกิดนะทุกคน แล้วเหมือนไวโอเขาก็เห็นบัฟฟ้ามันอยู่มั้งแล้วเขาก็กิ้งเข้าไปยิงฆ่าบัฟฟ้าผมเลยนะทุกคน แต่ว่าเหมือนลิเลียน่าทีมผมเขาจะเห็นเหตุการณ์พอดีนะที่ไวโอทำการฆ่าบัฟฟ้าผมเขาก็เลยเปิดไมค์คอเกมไปว่า
แล้วมึงไปเอา buff เพื่อนมาอ่ะไอ้เหี้ยโคตรหลอนมึงอ่ะ
แล้วเป็นควยอะไรอะเสือกที่อะไรอะ
แต่เอา buff เขาไหมไอ้เหี้ย
เออก็มันตายไอ้เหี้ย
เออแล้วมึงเอาของมันทำไมไอ้เหี้ย
เอาแล้วทำไมอ่ะกลัวแล้วเป็นควยอะไรไอ้สัตว์พ่อมึงมาปลูกไว้เหรอไอ้เหี้ย
แต่โคตรเออไอ้เหี้ยไปเอา
หืม
buff เขาเฉยเลย
ฮะพ่อมึงมาเป็นคนปลูกไว้เหรอไอ้หน้าเหี้ย
เป็นเหี้ย เดือด buff เขา
Guardian Drag Masticate. An enemy has been defeated. You have defeated
พ่อมึงเป็นคนปลูกไว้ไงไอ้เหี้ยบัฟอะ
ตัดเอา buff เขาทำเหี้ยอะไร
โอเคครับทุกคนมันก็เป็นประมาณนี้แหละครับเหตุการณ์และหลังจากนี้ผมต้องขอบอกเลยว่าวุ่นวายแน่นอนครับ โอเคครับช็อตนี้ขอโชว์หน่อยละกันผมเห็นซิลมาตัวเดียวผมเลยโดดไปปาดปาดปาดตะจูหลบ skill แล้วก็ปาดมันตายไปหนึ่งตัวแล้วทำให้ผมเก็บ kill มาได้
โง่ฮีโร่ตันไอ้สัตว์
แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมของผมก็ยังด่ากันไม่หยุดนะทุกคน
เอา carry รอเหี้ยอะไรอ่ะตี dark ดิรออะไรอ่ะ
รอพ่อมึงไงควายรอพ่อมึงไงเหี้ย
รอคุยอะไร ตีมังกรดิ
สั่งหาพ่อสั่งหาแม่มึงไงเหี้ย สั่งจังเลยไอ้เหี้ยมึงไม่ทำเองไงไอ้สัตว์
ตีมังกรให้ตี dark
สั่งหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ยมึงไม่ตีไอ้ควาย
อ่า
สั่งน้ำเหี้ยเลยไอ้เหี้ย
รอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอไอ้เหี้ย
เพื่อลาวไอ้เหี้ยมึงอะโคตรลาวไอ้เหี้ย
รอเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
รอพ่อมึงไอ้เหี้ยมึง ถามโง่ๆนะมึง
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพักความเดือดไว้ช่วงแรกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาพบกันช่วงหน้านะทุกคนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ โอเคครับทุกคนหลังจากนี้ผมว่าผมจะไม่เขียนซับลงไปแล้วนะเพราะว่าผมค่อนข้างขี้เกียจเลยแล้วก็ ผมว่าทุกคนน่าจะฟังกันทันอยู่แล้วแหละเขาด่ากันเยอะมากจนผมแบบ โหเขียนไม่ไหวจริงๆทุกคนก็ค่อยๆพยายามฟังเอานะทุกคนโอเคถ้าพร้อมเลยเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลยดีกว่า
แครี่มึงยิงดิเอ้ยควายโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้อ มึงโง่อะบอกมึงอะโง่
เนี่ย ควายรอเหี้ยอะไรอ่ะรอร้านเขา
ภาพรอรัดกูจะรั่วไอ้เหี้ย
Nice assist. Shut down.
โง่ๆอย่างมึงอะอย่าเล่นเลยไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้เหี้ย
ควายเหี้ยแค่นี้ แค่นี้มึงให้อาเรนมายิงไอ้เหี้ยโคตรลาวอ่ะ
เสี่ยวชิบหาย ไอ้เสี่ยวมึงอะเล่นโง่ไอ้เหี้ยกล้าพูดได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ยหนึ่งสิบ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้แต่มึงดูแอสซิสต์กูดิไอ้เหี้ย
เฮ้อแอสซิสต์เหี้ยอะไรเกี่ยวอะไรไอ้แบบ
Tower has been destroyed.
โง่ไอ้มึงไอ้เหี้ย
เหี้ยกูช่วยมึงปะล่ะ
เหี้ยช่วยพ่อมึงไอ้เหี้ย ลองช่วยกูจะรั่ว
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้โคตรลาวไอ้ ปล่อยให้อาเรนขึ้นหัวมึงได้ไงวะไอ้โง่มึงอะ
บอกมึงว่าโง่ไอ้เหี้ย
ลากจัง
บอกมึงว่าโอ้โหไอ้เหี้ยมึงยอมรับในตัวมึงมั่งดิไอ้เหี้ย เป็นโง่ขนาดนี้ยอมรับมั่งดิไอ้เหี้ย
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal
เลย
มึงโง่
and grow.
ไงปัญญาอ่อน
You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show.
นาคอสแบกมันผลเลยเหี้ย
What we're going for, this is what we know. Here we come back to life, still breathing.
ภาพไอ้ เหี้ย โดนคลิปตีตายอีกอ้อ
Standing up, everybody's gonna see it.
อ้อ
Oh, all you need to know is that we're holding on.
ไอ้ เหี้ย
Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in.
ไอ้บ้าน โดนด้วยเหี้ย บ้านก่อน
เดือนห้า เดือนห้า
No, we're not gonna stop until we reach it.
เดือนห้าครับ เดือนห้าเดือน
Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.